อยากตั้งชื่อเพจครับ ช่วยตั้งชื่อเพจให้หน่อย ผมนี่ทำรสกาแฟเหลืองนะครับ รสกาแฟสีเหลืองกับพี่หมู พี่หมูสวนเนี่ยแหละครับ ก็เลย อยากตั้งชื่อเพจ เป็นชื่อต่อท้าย ช่วยคิดหน่อยครับ นะครับ ว่ารสกาแฟเหลืองนี่ ถ้าเป็นชื่อเพจเนี่ย ควรจะเป็นชื่ออะไรนะครับ เอาเป็นเรื่องราวแบบเล่าเรื่อง เอ่อเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆ ไปร่วมกิจกรรมไปทำกิจกรรม นะครับ น่าจะเป็นแนวอย่างนี้ครับ คือผมคิดว่ารสกาแฟเหลืองนี่เป็นเครื่องมือ ชนิดหนึ่งของของผมกับพี่หมูครับ ช่วยหน่อยครับ